ขออนุญาต เล่าเหตุการณ์เรื่องนี้ที่ เกิดขึ้น ระหว่าง พ่อลูกคู่หนึ่ง ส่วนจะชื่อเรื่องนี้ว่าเรื่องอะไรนั้นก็ เดี๋ยวจะสรุปในตอนท้าย ว่าจะชื่อว่าเรื่องอะไร มีวันหนึ่งที่ ลูกชายได้พาพ่อวัย91เพื่อจะไป พักผ่อน ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งใกล้บ้าน ก็ ในระหว่างที่ พ่อนั่งรถเข็นก็เข็นพ่อไปยังริมสระน้ำ หรือบ่อปลาเนี่ย ที่มี ปลาหลากหลายชนิดกำลังแหวกว่ายอยู่ เพื่อจะแย่ง หาอาหารกินนั่นเอง ใน ทันใดนั้นขณะนั้นเนี่ย ผู้เป็นพ่อวัย90เนี่ย ก็ พูดกับลูกชายเนี่ย ซึ่งมีเนื้อความประมาณว่า ให้ลูกชายเนี่ยไปหาเครื่องมือ มาจับสัตว์ นะคือปลาที่อยู่ในสวนสาธารณะน่ะ เอามาทำเป็นอาหาร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในทันใดนั้นนะลูกชายนั้นก็ต้อง คือเจตนาจริงๆแล้วที่ต้องการให้ พ่อได้ไปพักผ่อนผ่อนคลายสมองเนี่ย ได้ไปดูปลาบ้างได้ไปดู สถานที่ที่ ร่มรื่นเพื่อจะได้ผัสสะ ที่ดีเนี่ยเพื่อจะคลายเครียดนั่นเอง เห็นไหมว่าการ เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาเนี่ย แล้ว ใน ขณะที่ผู้เป็นพ่อ พูดกับลูกนั้นนะ จะเห็นนัยยะอะไรหรือไม่ซึ่งในที่นี้จะเห็นว่า ในเรื่องของกามวิตก พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเนี่ย ย่อมมีเหตุเกิดนั่นเอง มีเหตุเกิดขึ้นนั่นเอง ไม่ใช่ไม่มีเหตุเกิด ที่พระองค์ทรงตรัสไว้นั่นแหละนะ กามวิตกเนี่ยก็มีเหตุเกิดมาจากกามสัญญา คือการหมายรู้ในกามนั่นแหละ นะที่ผู้เป็นพ่อเนี่ย สั่งสมมา ก็คือการที่จะ ต้องการ อยากที่จะได้ปลานั้นน่ะ ที่อยู่ในสระนั่นน่ะ มาเป็นอาหาร คือเขา ก็สั่งสมเนี่ย กามสัญญานั้นมาเนี่ยเพราะว่าเมื่อเห็นปลาปุ๊บเนี่ย ก็จะนึกถึงอาหารนั่นเอง ไม่ได้ มุมมองเขาของเขาก็ไม่ได้มุ่ง ไม่ได้วิตกไปใน อีกแบบอีกด้านหนึ่งที่จะมองถึงความเมตตากรุณาเนี่ยต่อสัตว์ที่อยู่ ไม่ได้มีความเมตตากรุณาที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนะ ในขณะนั้นนะ ซึ่งกามสัญญาเนี่ยก็ย่อมมีเหตุเกิดนั่นเองที่พระองค์ตรัสไว้นะ ก็คือเกิดมาจากกามธาตุ มีธาตุนั้นๆเกิดขึ้นตลอด ชั่วชีวิตของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่สะสมมาเนี่ย ว่าเมื่อเห็นปลาแล้วเนี่ย ก็จะมองถึงว่ามันเป็นอาหารของมนุษย์ นะ เมื่อสั่งสมกามธาตุ เกิดกามสัญญาเนี่ยกามวิตกก็เกิดขึ้นเห็นไหม อันนี้แค่ เรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้น ที่ยกมาเป็น บทวิเคราะห์ให้เห็นว่า กามวิตกเนี่ยย่อมเกิดขึ้น ย่อมมีเหตุเกิดเพราะเกิดจากกามสัญญานั่นเอง เมื่อกามวิตกเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก ความคิดที่จะ พยาบาทเบียดเบียนชีวิตเขาเนี่ยก็เกิดขึ้นเห็นไหมวิหิงสาวิตกคือความคิดในทางเบียดเบียนนั่นเอง เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนต้องไป พิจารณาตนเอง ว่า ในแต่ละวันเนี่ย เราสะสม เนี่ย กามธาตุหรือเนกขัมมธาตุมากกว่ากัน นะ ก็ต้องไปพิจารณาว่าคำว่า กามธาตุนั้นคืออะไรเนกขัมมธาตุนั้นคืออะไร นะ คือเนกขัมมธาตุคือการหลีกออก จากกามนั่นเอง คือสิ่งที่จะนำผู้นั้นน่ะให้เกิดความเพลิดเพลินความกำหนัดความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่เกิดจากอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายนั่นเอง เมื่อแต่ละวันเนี่ย เราสั่งสมกามธาตุมากนะ ก็จะเป็นเหตุให้เกิด กามสัญญานะ ก็จะทำให้การวิตกนั้นก็จะวิตกแต่เรื่องของ กามวิตกนะ วิตกแต่เรื่องกามนั่นเอง นะ มันก็จะมาคู่กันเมื่อมีกามธาตุก็จะมีพยาบาทธาตุก็จะมีวิหิงสาธาตุ เพราะฉะนั้นที่พระองค์ตรัสไว้ว่าสัมปรายภพเนี่ย ก็จะเป็นไปตาม การสั่งสม ของจิต ที่ไปสั่งสม ไปรับรู้ในธาตุนั้นๆนะ การจะไปอุบัติ การจุติเนี่ยการตายและการเกิดขึ้นเนี่ยในภพใหม่ข้างหน้าในสัมปรายภพเนี่ย จะเป็นไปในแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่การสร้างธาตุในปัจจุบันของแต่ละบุคคลนั่นเอง บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าภพหน้าจะมีหรือไม่นะ เพราะว่าไม่ได้รู้ไม่ได้เห็น นะ ก็มีความคิดว่า ขอเสพกาม ให้มากที่สุด ในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะไม่รู้ว่าภพหน้าจะมีจริงหรือไม่จริงอันนี้ก็ต้อง เป็นความเชื่อของแต่ละคน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องย้อนถามว่าแล้วหมู่สัตว์ต่างๆที่เกิดขึ้น มาเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ที่เราเห็นด้วยตาเลยก็คือในภพของเดรัจฉานเนี่ย ซึ่งภพต่างๆที่พระองค์ นะแยกไว้ก็มี5ภพนั่นก็คือเทวดามนุษย์ เปรตวิสัยเดรัจฉานและก็นรก นะสิ่งที่เราเห็นได้ในเดรัจฉานเนี่ย งูตะขาบแมลงป่องปังปอน แมวหนูนกเขาต่างๆเนี่ย ในภพเดรัจฉานเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรมีอะไรเป็นเหตุเกิดนั่นเอง ที่มีการเคี้ยวกินกันเป็นอาหารเนี่ยสิ่งเหล่านี้ ถ้ามีศรัทธาในพระศาสดาก็ต้องไปศึกษาว่า นะกามวิตกเนี่ย มีเหตุเกิดอย่างไร เนกขัมมะวิตกเนี่ยมีเหตุเกิดอย่างไร อันนี้ก็เป็นนัยยะให้เห็นว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราใช้ชีวิต แบบไหนนะสั่งสมกามธาตุหรือเนกขัมมธาตุมากกว่ากันผู้นั้นจะสามารถรู้ได้เป็นปัจจตังเฉพาะตนนั่นเอง